ป่าตองนะครับที่ผมได้ไปเดินเล่นมานะหรือหาดอันอื่นๆนะ เมื่อก่อนมี คนเดินเศรษฐกิจหมุนเวียนกันวันละ ร้อยร้อยล้าน วันนี้นะครับพูดได้เต็มปากเลยนะครับ ภูเก็ตเรานะครับ ทุกอย่างเศรษฐกิจตกต่ำไปไม่มีทางต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย สวัสดีครับทุกคน รายงานสดจากภูเก็ตนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กลับมาที่ห้องแล้วนะครับที่โรงแรมศรีพันวานะ หลังจากได้ไปตระเวนนะไปพบปะสังสรรค์นะครับกับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าพูดกันได้เต็มปากเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นพันๆล้านที่ภูเก็ตเลยนะ วันนี้ก็ไปเยี่ยมมาเยอะไปหาดป่าตองมา ไปหาดฉลองนะฉลองมาไปในเมืองภูเก็ตมาเองเลยไปกินข้าวนะครับ ที่ร้านชื่อว่า อะไรนะไม่รู้อะไรจำไม่ได้ละตายละแต่อร่อยมากเลยนะ พูดได้คำเดียวครับ ภูเก็ตเนี่ยนะครับเคยทำเงินเนี่ยวันละพันล้านบาทนะ วันละพันล้านบาทเพื่อนผมเนี่ยที่เป็นเจ้าของค่ายมวยนะที่ผมไปเยี่ยมมาวันนี้นะครับ ค่ายมวยชื่อว่าไทเกอร์จิมนะ เคยมีฝรั่งนะครับมาฝึกกับเขาเนี่ย วันละ หนึ่งพัน คน ทำเงินวันละหนึ่งล้านบาท ป่าตองนะครับที่ผมได้ไปเดินเล่นมานะหรือหาดอันอื่นๆนะ เมื่อก่อนมี คนเดินเศรษฐกิจหมุนเวียนกันวันละ ร้อยร้อยล้าน วันนี้นะครับพูดได้เต็มปากเลยนะครับ ภูเก็ตเรานะครับ ทุกอย่างเศรษฐกิจตกต่ำไปไม่มีทางต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ใช่ครับแย่ขนาดนั้นจริงๆ ก็เลยทำมาให้ผมพิจารณาเยอะนะ ว่ายังไงดีเนี่ย เพราะภูเก็ตเนี่ยถ้าพูดเต็มปากเราก็คือหัวใจท่องเที่ยวของประเทศไทยเลย ประเทศไทยเรามีสามที่นะครับกรุงเทพมหานคร ภูเก็ตกับเชียงใหม่ ที่เราจะเรียกว่าเป็น Center of Tourism นะครับหัวใจของการท่องเที่ยวภูเก็ตกรุงเทพเชียงใหม่ วันนี้นะครับหัวใจห้องหนึ่งเนี่ยห้องหนึ่งของหัวใจประเทศชาติเนี่ย พูดได้เต็มปากเลยครับเจ๊ง เจ๊งเลย ผมไม่เคยนึกนะครับว่ามันจะแย่ขนาดนี้นี่หลังจาก รัฐบาลได้เปิดเฟสสองเฟสสามแล้วนะ เงียบครับ เงียบ นะครับโรงแรมศรีพันวาที่ผมอยู่นะครับเนี่ยมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังวิวขนาดนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยคิดเงินได้เนี่ยค่าห้องเนี่ยคืนละ สามหมื่นห้าพัน บาทนะ ห้องที่ผมอยู่วันนี้นะครับเพียง เก้าพัน แปดร้อย บาท ก็ยังไม่มีคนมาอยู่นะ โรงแรมในภูเก็ตตอนนี้ลดราคาแหลกก็ยังไม่มีใครมาอยู่ เมืองโอภูเก็ตทาวน์ที่ผมไปกินข้าวมาเนี่ยนะครับ เงียบ เงียบ มีร้านปิดเพียบไปหมด ขับไปไหนในภูเก็ตนะก็มีแต่ป้ายเขียนว่า for sale for lease ปิด ธุรกิจ นะครับผมเชื่อว่าเชียงใหม่ ก็น่าจะใกล้เคียงนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับภูเก็ต ประเทศไทยเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ครับ คนไทยครับ เราต้องรับความจริงแล้ว ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาครับเราต้องรับความจริงแล้วว่า วิธีรักษาโรคโควิดเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันฆ่า นะครับ ประเทศชาติเนี่ย มากกว่าโรคโควิดไหมภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า is the cure นะครับ is the cure worse than the disease เพราะถ้าไม่เห็นภูเก็ตวันนี้นะครับผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับถ้ารัฐบาลนี้นะครับหรือคนไทยกันเองนะนี่ผมพูดสำหรับคุณนะ ไม่เลิกอยู่ ในความกลัว ไม่เลิกอยู่ในความกลัวแล้วกลับมาอยู่ในโลกที่เป็นจริงแล้วก็แฟกต์ ผมว่าตายหมดครับ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับภูเก็ตเนี่ยเริ่มเดือนหน้าเนี่ยเขาจะเรียกว่า high season จะ high season ละฝรั่งควรจะบินกลับมาคนไทยควรจะเที่ยวกัน แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปีนี้ก็จะเหลือศูนย์ ปีหน้าก็ไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่ คุณทอมพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับ เพราะถึงเราเปิดท่องเที่ยวขึ้นมา ก็ไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวจะกลับมากัน แน่นอนครับ ไม่มีทางที่นักท่องเที่ยวจะกลับมาเมืองไทยวันนี้หรอกถ้าเมื่อเขามาแล้วต้องกักตัวอยู่สิบสี่วัน ไม่ใครเข้ามาหรอกครับ แต่ผมไม่เชื่อครับ ผมกลับทาง ผมเชื่อว่าถ้าประเทศชาติเรา รับบทบาท แต่สำคัญนะถ้าจะรับบทบาทนี้นะ คนแรกที่ต้องเลิกกลัว นะครับแล้วก็เข้าใจโรคโควิดให้ดีกว่านี้หน่อยก็คือคนไทยกันเองนั่นก่อน เพราะรัฐบาลเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลที่จะไม่มีทางทำอะไรเลย ถ้าคิดว่าคนไทยเนี่ย นะครับจะมาโจมตีกับนโยบายเขา แล้วประเทศชาติก็จะเปิดไม่ได้เลยถ้าคนไทยยังตื่นตระหนก จนกระทั่งว่ามีทหารอียิปต์เข้ามาคนเดียว ลูกท่านทูตซูดานติดเชื้อโรคโควิดคนเดียว นะประเทศชาตินะครับ เราตายกันหมดแน่ ไม่ได้คุณทอมเราต้องรอวัคซีนอย่างเดียว แล้วคุณทอมไม่รู้เหรอว่าวันนี้เขามีข่าวดีออกมาแล้วอะว่าวัคซีนโควิดจะมา ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ วัคซีนยังไม่ใกล้เลยครับยังต่ำเนี่ยก็อีกปีหนึ่งกว่าจะ human testing กว่าจะ trial เสร็จ ถ้านี่คือนโยบายของรัฐบาลหรือนโยบายของประชาชนไทย ว่าเราจะไม่มีทางเปิดประเทศ ให้กลับมาทำงานเหมือนเดิม แล้วเราจะอยู่อยู่ในเพียงในความกลัวความเป็นห่วงเป็นใยแต่ไม่อยู่ใน fact กับ logic เนี่ย ผมว่าตายหมดครับ เพราะวิธีรักษาโรคเนี่ยมันรุนแรงทำให้ ประเทศชาติที่ติดโรคนี้อยู่เนี่ยตายกันได้หมด คนไทยต้อง ตั้งสติแล้วครับผมเข้าใจ ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ เพราะคนไทยถูกสอนให้อยู่ในความกลัวตลอด เรากลัวผี นะเรากลัววิญญาณ เรากลัวดวงไม่ดีนะ ผมชักสังเกตแล้วครับว่าวิธีคุมคนไทยได้ดีที่สุดเนี่ยทุกรัฐบาลเลยคือสร้างความกลัวจริงหรือไม่จริงเอาให้คนไทยกลัวไว้ก่อน เพราะเมื่อกลัวแล้วเนี่ย นะครับ เราจะ เชื่องดี โรคโรคโควิดเนี่ยผมพูดไม่เรื่องไงแล้วผมพูดตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นโรคที่อันตรายไหมอันตราย มันรุนแรงกับไข้หวัดธรรมดานะ โอเคผมให้กันแล้วกันว่าอาจจะรุนแรงกว่าเพราะมันติดง่ายกว่า แต่สุดท้ายไว้เนี่ยทำไมเราไม่มองกลับสิ่งบวกมั่ง วันนี้นะครับ Washington Post New York Times ได้เขียน article ลงไป ว่าทำไมประเทศไทยหรือประเทศภูมิภาคอาเซียนตรงนี้ เราถึงประสบความสำเร็จในการดูแลโควิด เขาก็วิเคราะห์นะหนึ่ง เพราะเรายินดีใส่หน้ากากกันนี่ New York Times กับ Washington Post เขียนขึ้นมานะสองเราไม่มีวัฒนธรรมที่จะมาอยู่ใกล้ชิดกันจับมือกันจูบกันกอดกันเหมือนกับชาวฝรั่ง สามคนเอเชียหรือคนของเราเนี่ยมีวินัย นะครับที่จะรู้ว่าอะไรเหมาะกับไม่เหมาะ ประเทศไทยวันนี้นะครับเป็นประเทศแรก ที่ชาวต่างชาติมาติดโควิดนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนไทยติด ไม่ถึง ห้าพัน คน เสียชีวิตไปไม่เกินห้าสิบกว่าคน ทำไมเราไม่เริ่มหายกลัวแล้วมาดูแฟกต์ ว่าคนไทยเราติดน้อยให้โทษทีครับ ไม่รู้ทำไมมันหลุดไป สงสัยโควิดเข้ามือถือ ให้แฟร์นะครับประเทศไทยเราวันนี้ นะครับดูแลโควิดอย่างดี ท่านประยุทธ์ครับถ้าท่านอยากเอาเครดิตไปเลยก็เอาไปเลย แต่ผมจะให้เครดิตกับกระทรวงสาธารณสุขเรา ผมใช้เครดิตกับอสมเราผมใช้เครดิตกับหมอเราที่ดี คนไทยจับจุดนี้ไม่ถูกหรอครับ ว่าระบบการแพทย์ของเราเนี่ย เอาอยู่ ดูแลได้ ผมได้คุยกับท่านรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลมา ท่านก็บอกแล้ววันนี้ประเทศไทยมีเตียงรอรับคนไข้เนี่ยห้าหมื่นเตียง เตียงพอครับ respirator พอ แต่ก็เหมือนกัน สุดท้ายแล้วก็อะไร ความกลัวที่คนไทยมี ความตื่นตระหนก ไม่ยอมให้ประเทศชาติเนี่ยเดินหน้าเลย ประเทศเราเป็นอย่างภูเก็ตต่อไม่ได้แล้วครับ ประเทศเราเป็นอย่างเชียงใหม่ไม่ได้แล้วครับ ประเทศเราเป็นอย่างกระบี่ไม่ได้แล้วครับ คนไทยต้องตัดสินใจแล้วครับ ตกลงเราจะชิบหายเลือดไหลกระซิบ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 ไปทุกวัน หรือเราจะบอกรัฐบาลเลยว่า เราไม่กลัวละ เรารู้ว่าคุณคุมอยู่ เรารู้ว่านิสัยคนไทยนะครับ คุมอยู่นะอยากให้รัฐบาลให้เกียรติคนไทยบ้างเพราะทุกพูดได้แฟร์นะครับ เดี๋ยวนี้เดินไปไหนเนี่ยนะครับ บอกว่าอย่าให้การ์ด down แต่ถ้าไปให้แฟร์นะ เดี๋ยวนี้นะ ร้านอาหารก็ไม่ต้องโรคจิต ให้ครอบครัวไม่ต้องนั่งติดกันแล้ว shopping center คนก็เยอะแล้วนะเสาร์อาทิตย์นี้จัดมอเตอร์โชว์คนไปเป็นหมื่นทำไมเราไม่มองเห็นกระตาบ้างล่ะครับ ว่าโควิดเนี่ย ถ้ามันร้ายแรงอย่างที่เราคิดกันนะ ติดง่ายทำให้เราตายได้เนี่ยทำไมวันนี้เปิดประเทศมาห้าอาทิตย์แล้วเนี่ย หรือสองเดือนแล้วเนี่ย ไม่มีคนไทยติดเพิ่มขึ้นเลย ไม่มีคนตายเลย ก็เพราะไม่เอาต่างชาติเข้ามาคุณทอม แค่นี้คุณทอมไม่ get เหรอนะทำโง่อีกแล้วเหรอผมไม่ได้โง่ครับ ผมเพียงบอกทำไมเราไม่ดูสิ่งบวก อย่างกับเรื่องทหารอียิปต์เนี่ย ให้แฟร์นะ กลับมาใช้สติกันหน่อยนะครับ ตกลงระบบสาธารณสุขเราเนี่ย จับได้ไหมว่าคนคนนี้ติดเชื้อ จับได้ไหมจับได้ แล้วถ้าเกิดเขายังอยู่ในประเทศชาตินะเขาก็โดน quarantine แล้ว แต่โอเค อันนี้มันหลุด ตอนนี้เขาต้องรีบกลับไปก่อน แต่เราจับได้ลูกทูตซูดานเนี่ยทำให้แฟร์นะ เราจับได้ไหมจับได้ แต่ระบบปล่อยให้เขาออกมา งั้นนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันง่ายมากเลยครับ ระบบเราดีพอที่จะจับได้แล้วว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ใครเป็นติดหรือไม่ติด ก็อย่ามีสองมาตรฐานแค่นั้นเนี่ย ถ้าเขาติดก็เอาเขาเข้ากักสิบสี่วัน แต่คนที่มาแล้วไม่ติดเนี่ย ปล่อยให้เขามาเที่ยวประเทศไทยได้ไหมทำไมประเทศไทยไม่เคยอยากเป็นผู้นำเลยเหรอถ้าผมเป็นนายกวันนี้นะผมจะประกาศให้โลกรู้เลย ประเทศเรานะครับ นี่คือเขาเรียกว่าโอกาสจากวิกฤตนะ ประเทศเราเป็นประเทศที่ดูแลโควิดได้อย่างดี เรามีมาตรการอย่างดี เรายินดีต้อนรับทุกคนให้กลับมาเที่ยวประเทศไทยหมด แต่หนึ่งคุณต้องมีใบ บอกว่าคุณไม่ติดโควิด ถึงสนามบินปุ๊บ เราต้องทำ testing ให้คุณเลย ถ้าคุณไม่เป็นอะไร เราปล่อยให้คุณออกไปเที่ยวได้ แต่เมื่อออกไปเที่ยวแล้วต้องอะไร ใส่หน้ากาก มีเจลล้างมือนะครับ social distancing สถานที่เที่ยวนะครับ ก็จัดให้มันมีระบบ แต่ถ้าคุณติดโควิดนะ แล้วคุณมาถึงเมืองไทยปุ๊บนะ คุณก็ต้อง quarantine สิบสี่ วัน ลองเปิดขึ้นมาสิครับ ลองเปิดขึ้นมาสิ เพราะถ้าไม่เปิดนะครับ วิธีรักษาเนี่ย จะฆ่า ประเทศเนี่ยมากกว่า รักษาหาย ผมจะถามคนไทยตลอดที่เรากลัวกันเหมือนกับเรากลัวผีนะกลัววิญญาณ กลัวกรรมกลัวอะไรเงี้ย ที่ดูผมอยู่วันนี้คุณรู้จักคนกี่คนที่ติด โควิดหรือคุณรู้จักกี่คนที่ตายเพราะโควิดคิดแค่นี้พอครับ ก็ถ้าเชื่อคุณทอมก็ตายกันทั้งประเทศสิไม่ครับเพราะว่าถ้าโควิดมันง่ายอย่างที่เราคิดนะวันนี้คนไทยคงจะติดทั้งประเทศแล้วครับเพราะผมบอกให้ฟังนะครับอย่าเข้าใจผิดเลยนะคนไทยเป็น asymptomatic คือติดโควิดโดยที่ไม่มีอะไรนะ สิ่งที่ออกมาให้เห็นนะใช่ไหม ไม่มีปฏิไม่มีไม่มีไม่มีโรคเนี่ยไม่มีอาการเนี่ยคนไทยที่ติดโควิดโดยที่ไม่มีอาการตอนนี้ผมเชื่อว่าเยอะมากแต่เราไม่ทำ testing แค่นั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้จริงครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ทำให้โควิดไม่ระบาดในประเทศไทยเนี่ยคือคนไทย เราใส่หน้ากาก เราทำทุกอย่าง การที่ให้ต่างชาติเข้ามาเนี่ยถ้าเราตั้งกฎไว้ให้ดีนะไม่มีสองมาตรฐานนะผมเชื่อครับจากมาดูภูเก็ตวันนี้แล้วมันไม่ใช่ว่าเราเปิดได้นะครับเราต้องเปิดแล้วแล้วผมเชื่อว่ามีคนอยากมาประเทศไทยเยอะมาก เพราะว่าจะพูดผิดหมดเลยนะ ไม่เห็นด้วยกับผมผมก็เชื่อว่าเยอะ คุณทอมเป็นนักธุรกิจคิดแต่ธุรกิจอย่างเดียวไม่ใช่ครับผมคิดถึงปากท้องประชาชน ครับ เพราะถ้าเราไม่มีกินกันนะสุดท้ายแล้วเนี่ยสังคมจะ ยิ่งชิบหายเข้าไปใหญ่ งั้นนโยบายที่ผมอยากให้ท่านประยุทธ์ลองพิจารณาดูนะหนึ่ง ประกาศให้ทั่วโลกฟังเลยครับเอาคุณอนุทินชาญวีรกูลนี่แหละไปเป็นทูตที่ไปบอกชาวโลกว่าประเทศไทยทำงานได้ดีเพราะเรามีอะไร เรามีระบบสาธารณสุขที่ดีเรามีอสมที่ดี นะครับคนไทยทุกคนนะครับวัฒนธรรมเราดีวันนี้แหละครับเราชอบบอกว่าเราอยากให้ประเทศชาติเหมือนกับเกาหลี ที่เขาโปรโมทวัฒนธรรมเขาไปได้ทั่วโลกนี่ครับนายกโอกาสดีเลยครับเราโปรโมทเรื่องวัฒนธรรมทางสุขภาพ ไม่ใช่ทางวัฒนธรรมทางเต้นหรือทางเพลงเคยคิดกันแค่นี้ไหมรัฐบาล ใช้โอกาสเนี่ยวิกฤตให้เป็นโอกาสในการที่ประเทศไทยนะครับตั้งนโยบายเลยเราจะออกไปโปรโมทวัฒนธรรมของสาธารณสุขเรา วัฒนธรรมของการไหว้ของเราให้รู้ไปเลยว่าการไหว้คือเป็นวัฒนธรรมของไทยแล้วไหว้เนี่ยแหละทำให้คุณไม่ต้องติดนะครับ โควิด ทำให้เห็นแล้ววัฒนธรรมไทยเนี่ยคือดูแลให้กันต่อกันไปโปรโมทอสมให้ทุกประเทศชาติทำอสมเหมือนเรา นะ ไม่ต้องไปนั่งคิดโปรโมทวงดนตรีหนังดาราหรอก เราอยากโปรโมทวัฒนธรรมไทยเหรอโปรโมทวัฒนธรรมไทยที่บอกคนไทยรับผิดชอบให้กันต่อกันใส่หน้ากากใส่หน้ากากใส่หน้ากาก เห็นไหมครับวิกฤตกลายเป็นโอกาสได้ สองท่านนายกครับ บอกไปเลยครับเราคือ ประเทศที่ปลอดภัยที่สุดให้คุณออกมาเที่ยวได้แล้วเรายินดีต้อนรับคุณ แต่อันนี้ก็ต้องมาสองอย่างหนึ่งคนไทยเองก็ต้องเข้าใจ ว่าอย่าโรคจิตกันมาก มันต้องกลับมาเพราะถ้าไม่กลับกันมาเดี๋ยวตายหมู่ สองกฎเกณฑ์ต้องชัดเจนให้ทางท่องเที่ยว ให้ทางตำรวจให้ทางทหาร นะครับให้ทุกคนที่ต้องดูแลความปลอดภัยของประเทศชาติมานั่งกันเลยว่านี่คือกฎหนึ่ง ทุกคนที่มายินดีต้อนรับเราขอต้อนรับคุณมาเลยเพราะว่าประเทศไทยประเทศที่ปลอดภัย แต่คุณก็ต้องมาดูแลเราด้วยหนึ่งต้องมี ใบที่บอกว่าคุณไม่ติดโควิดถึงประเทศไทยปุ๊บที่สนามบินเลยทุกคนที่ลงจากสนามบินไม่ใช่ตรวจแต่ไออย่างนี้อย่างเดียวนะ ทำ quick test ออกมาเลย นะครับทำ quick test ออกมาเลยที่เขาได้รับ test กันภายในครึ่งชั่วโมง ว่าคุณติดโควิดหรือไม่ติด ถ้าคุณไม่ติดคุณมาเที่ยวประเทศไทยได้เลยแต่คุณมาเที่ยวเนี่ยคุณต้องมีหน้ากากคุณต้องมีเจลล้างมือคุณต้องมีประกันภัย ที่คุณต้องซื้อว่าถ้าคุณติดโควิดเนี่ยภาระอันนี้จะไม่มาอยู่กับคนไทยแต่คุณจะดูแลตัวเองได้ สองคุณต้องมี tracking ตลอด นะครับ mobile tracking เราต้องรู้ว่าคุณอยู่ไหนเพื่อจะได้ทำ contact tracing นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาต้องเช็คอิน นะครับทุกวันเลย งดไปเจ็ดโมงเช้าห้าทุ่ม นะครับหรือตีสองตีสามก็ได้ว่าคุณอยู่ไหนเพื่ออะไรเพื่อเป็นผลประโยชน์สำหรับคุณเราจะได้รู้ว่าคุณไปอยู่ที่ไหน สำหรับคนที่มาปุ๊บติดที่สนามบินช่วยไม่ได้ครับคุณต้องไปกักอยู่สิบสี่วันไม่มี วี ไอ พี ไม่มีอะไรเลย เนี่ยนโยบายแค่นี้คิดกันได้ไหมแล้วไปบอกชาวโลกเลยถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้อนรับคุณ ที่ผมพูดทุกอย่างเนี่ยนะครับ นะครับ เพราะหลายคนจะบอกว่าคุณทอมเห็นแก่ตัวคุณทอมเป็นธุรกิจคุณทอมทำอย่างนี้ปุ๊บนะคนต้องรอรับกรรมหรือเปล่าไม่ครับใช้ตามองสิครับ ว่าวันนี้ประเทศไทยเปิดแล้วเนี่ย เรารับกรรมอะไรตอนนี้เรารับกรรมอย่างเดียวนะรับกรรมของความกลัว เรารับกรรมของความกลัวความที่ไม่ใช้สติตั้งแล้ว คนอียิปต์คนเดียวผมพูดไปแล้วใน Facebook Live ผมนะ คนอียิปต์คนเดียวทำให้เศรษฐกิจระยองหดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะคนไทยเราตื่นตระหนก ข่าวก็ออกกันมาซะจนโอ้ย เรื่องระยองเนี่ยผมพูดไปแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับคนอียิปต์หรอกมันเกี่ยวกับการที่ว่าทำไม ประเทศชาติถึงมีสองระบบ คนไทยอย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมพูดตั้งแต่วันนั้นเลยผมไม่เชื่อว่าคนอียิปต์เนี่ยทำให้คนไทยเนี่ยที่อยู่ระยองเนี่ยติดเชื้อกันสักคนหนึ่ง หรือถ้าติดนะก็สิบคนนะ ตายเหรอศูนย์ เราเห็นกับตากันไหมครับ เราเห็นกับตากันไหมเราใช้สมองคิดกันได้ไหมพรรคฝ่ายค้านครับ นะ ช่วยกรุณาอย่ายิ่งทำให้คนไทยกลัวเพื่อให้เกียรติรัฐบาลนี้ รัฐบาลนี้ก็อย่าทำให้ตัวเองเนี่ยโดนเกียรติมากขึ้น ในการที่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้เลย ภูเก็ตนะครับ เชียงใหม่ กระบี่ ตรัง เลย ไทยแลนด์ แบงคอก ผมเห็นภูเก็ตวันนี้แล้วครับ ถ้าคนไทยยังกลัวอยู่ขนาดนี้ ถ้ารัฐบาลยังคิดไม่ออกว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนะ แล้วเอาวิกฤตเนี่ยนะครับ กลายเป็นโอกาสนะ ตายหมู่ครับ คนที่จะชนะคือใคร คือคนรวย คนที่มีตังค์สดเยอะ คนที่จะเข้าไปช้อนนะครับ ความอกหักของคนจน ความอกหักของคนชั้นกลาง ที่เขาไม่มีเงินหมุนเวียน ดีพอเท่ากับพวกคนรวย งั้นก็เป็นไปได้ครับ สิ่งที่ถูกสร้างให้เรากลัวเนี่ย ก็จะมาจากพวกคนรวยก็ได้ที่รออะไร รอให้ทุกคนชิบหาย เขาจะได้ไปซื้อของถูก อย่าให้เป็นอย่างนั้นครับ ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยเรามีกินครับ ผมอยากให้เห็นคนภูเก็ตเนี่ยเขามีงานทำกันครับ เริ่มจากเราตัดสินใจกันไหมว่าเราจะอยู่กับโควิด เราจะไม่กลัวมันแล้ว เพราะสิ่งที่ทำให้เราแพ้วันนี้ไม่ใช่โควิดนะครับ สิ่งที่เราทำให้เราชิบหายวันนี้ก็ไม่ใช่รัฐบาลคนเดียวนะ แต่สิ่งที่ทำให้เราเจ๊งกันวันนี้ทุกคนเนี่ยคืออะไร คือความกลัวที่ถูกสร้างขึ้นมาจากคนที่เขาจะเอาผลประโยชน์จากความกลัวของเรา สิ่งแรกที่เขาได้คืออะไร ไม่มีการประท้วง ไม่มีการไล่รัฐบาลออก เพราะทุกคนกลัวหมด ไม่กล้าออกไปข้างนอกกัน พวกที่รวยๆนะ เจ้าสัวทั้งหลาย ก็อยากให้เรากลัวเพราะอะไร มันจะได้เจ๊งหมด เขาจะได้เข้ามาช้อนของถูก ผมเริ่มพิจารณากันแล้วนะ ว่าตอนนี้ความกลัวเนี่ย อาจจะเป็นผลประโยชน์ให้กลุ่มไม่กี่กลุ่มก็ได้ แต่คนที่ชิบหายทั้งหมดคือพวกเรา หยุดกลัวครับ หาข้อมูลดีๆ ยิ่งกลัว ยิ่งตาย แล้วตายคราวนี้นะ ถ้าเหมือนกับภูเก็ตนะ ตายยาว ขอบคุณมากครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน